มาแล้วนะครับพี่น้องครับมาเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการของมื้อนี้นะครับส.พรพิมลนะครับ ส.พรพิมลนะครับนี่ครับ ไอ้ลักกี้นำมาเองเลยนะครับมานี่ครับมันหมานนะครับไอ้ลักกี้ครับผมมันหมานครับ
สามสิบผ่าน
ส.พรพิมลนะครับ ตามมาต่อเลยนะครับกับทีมงาน
ครับเหลือบั้งไฟอยู่สองบังนะครับ
ส.พรพิมลนะครับส.พรพิมล
สองพันพิมลและกา เทพนามสวรรค์นะครับ เหลืออยู่สองบัง
ส.พรพิมลนะครับอ่ะ มาลุ้นรอเชียร์เลยนะครับส.พรพิมลนะครับมาเด็ดมันเงียบจำรายการของมันนี้นะครับ นะครับลักกี้มาเองนะครับวันนี้นะครับ ไงเลยนะครับ
อยู่พี่แบครับ
ส.พรพิมลนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านขออนุญาตนะพ่อเด้อ
สี่สิบห้าเก้าสิบนะครับพี่น้องครับส.พรพิมล
น้อง ลูกหลาน กลับข้างล่างนักแล้วนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆส.พรพิมลมัดเด็ดจากเมืองดอกบัว อำเภอเขื่องใน ลัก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 กี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
สาม สองหนึ่งป้า
ไปลูกบ้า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 
ไปลูกป้า
เฮ้
หมุนกระตองเลยนะครับพี่น้องครับ
ย ลำโต
สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ ส.พรพิมลนะครับ
บินจำจำบินสุดสุด บอสะดุดหยัง
ล่างไปลูกล่างไป สวยงามมากๆนะครับ
แน่นอนของเพิ่น
การเดินทางนะครับส.พรพิมล
ประเภทลำโต
เบิ่งลีลาการลง
ล่างไปลูกล่างไป
โยกหามองอยู่มองนอน
กำลังได้สี่สิบลากไปอีก
ประเภท กับประเภทราคา บ่ต้นหวน
สมควรใจเวลาแล้ว
ห้าสิบ
ติด
แหลมเนอะ
แบม
นิดนิดนะครับ
หัวไฟบอออก ใช่หัวมันก็เดินตีร่วงวงกว้างครับตอนนี้
ก็เป็นไฟหัวไฟบ่แย้มเด้อหลัก เป็นบังไฟที่บินสูง
เบิ่ง เบิ่งว่ามันจะดีไปนานะครับของใหญ่
หางเบานะครับพี่น้องครับ
เบาเลยบาน
เบาเลยครับบาท
ดูกันไปครับเลขสูงครับ ดูกันไปเรื่อยๆจังหวะแรกนี่อยากใช้หัวเดินตีลงมันกว้างเดินมาตอนนี้นะครับมาถึงตอนนี้
ยอดนะครับ
หยุด
นี่ครับเวลากี้นะครับโอ้
เบา
ย เอาแล้วนะครับหมุน
สูง
ครับตอน
ตะต้องนะครับนิ่งเบาสูงนะครับ
เวียงขวาเนี่ยยังกว้างอยู่นะครับแต่เวียงซ้ายนี่แคบนะครับ
กับพี่น้องนะครับตัวเลขสูงตัวเลขสี่ร้อยนี่พี่น้องจะต้องติดตามเด้อติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ลงบอกไกลจากที่จากน้อง อยู่จุดอ่าสามร้อยห้าสิบอยู่จุดใดสามร้อยห้าสิบอ่าหกสิบอยู่จุดใดเขาก็ต้องเบิ้งนะ
ความถูกต้องนี่พี่น้อง
ร้อยหกสิบผ่าน
หกสิบพันไปนะครับ
เห็นว่ามันพอสองอยู่แล้วน้อย
เบาครับมัน
เออ
แต่ว่าเวียงซ้ายยังกว้างอยู่ครับแต่ว่าเวียงขวานี่แคบนะครับ เวียงขวาแคบเวียงซ้ายอยากกว้างถ้ามันเวียงตักขวาได้ดีดีครับ
อืม
ตอนนี้พอค่อยอยากเวียงแล้วนะครับตาเหลี่ยมแมบแมบเลยบ้าน
เก้าสิบพัน
มาใส่หัวทวนลมครับ
จากนั้นลงมาขออีกสองร้อย รับทุกบาท
ดูกันป้า
เออ
กับบางครั้งที่แรกเห็นซ้ำทอสองนะครับตอนนี้เห็นซ้ำทอสามนะครับ ยังเล็กอยู่
กับของเพื่อขอแห้งล้างล้าง
พี่น้อง
นะครับซี่เท่าใดนะครับเอลักกี้นะครับมื้อนี้ซี่เท่าใด
ทางแฟนทางเชียร์นะครับจะว่าสั่นว่าซี่ครับ
นะครับนี่ครับ
พ่อได้ค่าน้ำมัน
สี่เท่าไหร่นะครับสี่เท่าไหร่
ยามเจ้าหันหัวพายเสียหมายลงคงเตา
หัวพายเสียหายลงโก
เจ้ายาลีฟังเป่าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาถอนอย่าไปตกสวนมอนเพิ่นสิเสียดอกแนวมอน ของปากของพ่อเดี๋ยวมัน
เสียงแก้นเพื่อนเลย
ตา
ผ่านไป
นะครับโยกเบาๆลงเบาๆนะครับ
สามร้อยแปดสิบผ่านแล้วเด้อ
ครับสวยงาม
จากที่ร้อยหลายกูมูนะครับมาเพื่อบัง
เบามากๆเลยนะครับพี่น้องครับ
บินสูงนะครับลงงามนะ
เจ็ดนาทีผ่านไป
เบามากๆนะครับ
ขึ้นสูง
ครับแต่มันจุดช่วงอากาศเรือนๆนี่โอ้ก็สิได้ดักเอาอีกแล้วเนาะ บินสูงครับ สวยงามมากๆครับ นี่แหละคือที่เป็นบางหลายๆข้อมูลของปีนี้นะครับ สถิติขึ้นนำทำเวลาสูงสุดของปีนี้ครับ
ห้าสิบก็ผ่านแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเด้อ คอยโยกคอยหมุนลดระดับลงมาเรื่อยๆ สี่ร้อยหกสิบก็ผ่านแล้ว
เบานะครับส.พรพิมลนะครับพี่น้องนะครับ
เมื่อทุกคะแนน
นะครับไก่แตะปลายไม่สูงแล้วนะครับ
เจ็ดสิบก็ผ่านแล้ว
เจ็ดสิบห้านะครับ
ตามลงมา เออ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ